สวัสดีครับมื้อนี้ผมจะมา เล่าปัญหาของฟักทองนะครับ แล้วก็ผลเสียของฟักทองที่เป็นเสี้ยนดินนะครับกะไอ ตลาดเพิ่นจะบ่รับนะครับ ผมวิธีการแก้เขาจะเฮ็ดแนวใดผมจะบอกชาวสวนนะครับบ่ให้
เดินทางกันไทยแล้วจะเสร็จหรอ
เฮ็ดผลผลิตแล้วออกมาเสียหายแนวนี้นะครับ ผม ครับ
นี่ รถตรงนี้ฝากัน
นี่นะครับ คือเป็นเสี้ยนดินนะครับ บางตลาดเพิ่นจะรับบ่ได้เลยนะครับ โดยเฉพาะช่วงของราคาตายนะครับ จะบ่มีหม่องเอานะครับ ถ้าเป็นช่วงราคาดีมันของขาดตลาดมันจะสามารถไปได้นะครับ ดูนะครับ นี่คือผลเสียนะครับ น่าเสียดายนะครับ
ทั้งหมดที่ที่มัน
คือจังสีมันจะไปบ่ได้เลยนะครับ ผมให้ชาวสวนของเฮาทำใจนะครับ ในผลผลิตที่มันออกมาลักษณะแนวนี้นะครับ ผม ครับต้องยอมรับได้นะครับผม
สีแดงสีขาวบ่
เพราะว่าตลาดเพิ่นจะบ่เอานะครับ ผมวิธีการแก้นะครับ ก็คือช่วงเฮาปลูกนะครับ ผม ให้หว่านฟุรดานนะครับ หรือว่าสตาร์กึ่นจีนะครับ หว่านร่องพื้นไปเลยนะครับ พวกหนอน จะป้องกันพวก ไอ้ มดเสียนดินนะครับ แล้วก็ พวกไอ้หนอนที่มาเลี้ยลูกนะครับ
ไม่ได้หรอก
หนอนช่อนผิวลูกนะครับ เราจะให้เป็น คือ
ทำไม
ภาษา ตลาดก็คือบักอื้อขี้กากนะครับ ผมมันจะเสียหายนะครับ เบิ่งของนะครับที่ขึ้นรถไปนะมันเป็นเบอร์ที่มีตำหนินะครับถ้าแม่นมันบ่มีปัญหานะครับ มันจะเป็นเบอร์งามได้นะครับ ผมก็ น่าเสียดายนะครับ
ตันเนี่ยมัน
ก็ฝากชาวสวนเขานำนะครับ ผมว่าการที่เฮ็ดนะครับให้ศึกษาให้เข้าใจนะครับ ผลผลิตออกมาแล้วมันจะเสียหายนะครับยามเฮาจะขายแล้วมันจะ เฮ็ดให้ไปยากนะครับ กับตลาดนะครับ นะครับ โดยหลักแล้วฟักทองเพิ่นมันจะดีนะครับถ้าลูกบ่มีตำหนินะครับ มันจะงามนะครับคันได้เกรดออกมาแนวนี้ก็ สองกระป๋องนะครับ เพิ่นก็ได้น่าจะเกือบสิบตันนะครับถ้ามันมันบ่เสียหายก็จะได้เป็นเงินเป็นหยังอยู่นะครับ กาผมจะย้ำอีกรอบนะครับก่อนจะปลูกนะครับ หรือว่าก่อนไถเตรียมดินนะครับ คือ ให้ว่านสตาร์เกิลจีนะครับ ผมจะป้องกันพวกไอเสียนดินได้นะครับ หรือว่าปูนขาวได้ สองอย่างนี่นะครับ ผมโอเคครับ สวัสดีครับ
เอาเลย ผลด้วย
อย่างกล่องว่าเป็นอะไร
พี่บอกเอาแค่นั้น
ยายายา
เอาน้ำก่อน ไปอยู่ประมาณจะกันก่อน เช็คว่า ผลรับประกันไทย ประกันไทยแต่ว่า